สวัสดีทุกคนด้วยนะ ตอนนี้อยู่กับ Sigma and Lambda Channel วันนี้เราจะมาดูตอนที่ 60 กัน ไปดูกันเลย โอ้ เสี <laughs> ยงเพี้ยน โอ้ my god ประชุมอะไรกัน เอาพูดอะไรไม่เข้าหูอ่ะ โอ้โห โอ้โห จะทำลายจีเบล เอ้า ด็อกเตอร์นี่มันอัปเกรดกี่รอบแล้ว ทุกคน มันอัปเกรด3รอบแล้ว เดี๋ยว โอ้ ขอบคุณ อ้าว มองเห็นสวยแล้ว บ๊ายบาย จากลากันโดย อ๋อ อันนี้เป็น อ๋อ ชายของ ลาทีวีแมน โอ้โห เอาแล้ว ยอดเลย ไป เราไปดูกัน เราไปเริ่มวิเคราะห์กันเลย เริ่มมานะ เราจะเห็นกับ cameraman ที่กำลังนั่งดูชมวิวอยู่นะ และในตรงนี้นะ คือจะมี Large Toilet กำลังมอง G-Man อยู่นะ กับ Spider นะ Spider Toilet นะ แล้วเขาก็ได้ไปพูดกับ G-Man ซึ่งคำที่เขาพูดเนี่ย เราก็ได้ไปแกะมาแล้วนะ ว่าเขาพูดว่าอะไร ให้เราพากเลยไหม โอเค ไปฟังเราพากกัน 3 2 1 ไป G-Man เกิดอะไรขึ้น ฉันน่ะโดนไททันเขาทุกคนเราพูดผิด ทุกคนเราไม่พากแล้วก็ได้ โอเค เดี๋ยวเราจะบอกเลยนะว่าเขาพูดว่าอะไร ไอเนี่ย Last Flying Teleport Toilet เนี่ย มันก็ได้บอก G-Man ว่าเกิดอะไรขึ้นกับคุณ G-Man เขาก็ได้บอกว่า ไอ้ Titan Cameraman นี่แหละ มันฟาดค้อนใส่หน้าฉัน จนหน้าฉันเละไปเลย แล้วเขาก็ได้บอกว่าฉันไม่เชื่อแกหรอก จีแมนก็พูดว่าละแกพูดว่ายังไงนะ แล้วเขาบอกว่า แกน่ะมันอ่อนแอ แกอ่อนแอกว่าตัวไหนๆเขาบอกว่าฮะอะไรนะไอเนี้ยก็บอกว่าแกต้องตายวันนี้จีแมนแล้วเขาก็เตรียมพร้อมที่จะยิง นี่แล้วอันนี้ก็เป็นตัวใหม่ด้วยนะทุกคน คือเขาได้มีอาวุธแบบที่หนีบหัวนะ แล้วก็แหลมๆนะ ไม่ได้เอามาต่อสู้กับ Cameraman นะ แต่เหมือนกับเอามาต่อสู้กับพวกเดียวกันเองอะดูดิ ดู แล้วก็ไอเนี่ยมันก็พร้อมที่จะยิงใส่ปาก แต่ด็อกมาช่วยหมามาช่วยด็อกเตอร์เนี่ยมันมาช่วย แล้วเขาได้ขโมยลำโพงของไททันทีวีแมนที่ไททันทีวีแมนในตอนที่ 47 ที่เขาได้แบบเขาโดนลุมทำให้สปิเกอร์แมนของเขาเนี่ยมันหลุดออกไปนะ แล้วไอ้ด็อกเตอร์เนี่ยมันก็แอบขโมยมา บอกว่า แล้วเขาไอ้ด็อกเตอร์เนี่ยมันก็ได้ตัดไอ้เนี่ยแขนขาดเลยนะดูนะเนี่ยแขนขาดเลยแขนมันอย่างเงี้ยเขาบอกว่าแกทำอะไรจีแมนบอกว่าเออฉันไปก็ได้ ขอบคุณแล้วดูมันก็เห็น แล้วฉากนี้ก็คือฉากจากลากันนะนะทุกคนแล้วเราก็จะได้เห็นดาวฟักบูมลางๆนะ เห็นปะเป็นดาวฟักบูมลางๆ แล้วก็เหมือนเป็นโครงกระดูกนะ ไงแล้วลาทีวีแมนได้พูดบางอย่างออกมานะทำให้พี่ไททันแคมราแมนเนี่ยเขาบอกดูแล้ว เฮ้ย ต้องไปรีบซัดกับมันแล้วต้องไปรีบ ต้องเอาค้อนไปซัดมันอีกครั้งหนึ่งแล้วมั้งเนาะเรียก เป็นไง อ่ะเรามาหากันว่า สรุปแล้ว ลาด ทีวีเมลมันพูดคำว่าอะไรนะ นะทุกคนแล้วก็จะหาคลิปในนี้นี่แหละเราขี้เกียจไปไอ้นี่แหละ เราขี้เกียจไป reverse เองนาน หาในคลิปเอง Skibidi Toilet 6 60 reverse นี่ไง reverse ไหนเนี่ย
เสริมอาหารผู้ใหญ่
โอ๊ย
เสริมด้วย
ไม่ดูไม่ดูไม่ดู ผมจะดู Skibidi Toy เน็ตไม่ดีแหละ อย่าไปว่าช่อง YouTube แล้วนะว่าเน็ตเถอะ ว่ามันกากมากอีเน็ตกาก Press F to respect ก็คือกด F เพื่อไว้อะไรนะ ประมาณนั้นประมาณนั้น อือหืออือหือ เอา
So hey guys.
เฮ้ยไม่เกี่ยว นี่ จีแมนกากมากเลย แล้วเราจะมาวิเคราะห์ตัวละครกันนะ ตอนแรกนะ เริ่มมานะ มันเป็น Cameraman แบบนี้ถูกไหม ทุกคนตรงเนี้ยทุกคนจะเห็นว่ามันเป็นสนามบินนะ ซึ่งสนามบินมีแต่โถส้วม ถ้ามันปวดถ้า เครื่องบินสมมติมีคนปวดฉี่ก็บินขึ้นแล้วก็เปิดประตูแล้วก็ฉี่ใส่มันเลยใช่ไหม เนี่ยโถส้วมใหญ่มากเลย แล้วพอฉี่เหม็นเสร็จจีแมนก็ต้องไปกดชักโครกตัวเองจะได้ตายไงดีมาก ดีมาก EP ต่อไปทำแบบนี้เลย ดาฟักบูมขอเอาเครื่องบินบินขึ้นมาแล้วก็ ปล่อยฉี่คนลงมาให้มันกดโถส้วมตายไปเถอะเนาะแล้วขอเลยดาฟักบูมแล้วก็มีบอสคนใหม่มาแทน ใครก็ได้แหละ ดาฟักบูมเป็นบอสก็ได้ถ้ามันจะเป็นตัวร้ายแหละ ขอนะ มาดูช่องเราหน่อยดาฟักบูม แล้วเราจะเห็นหน้าชัดๆของมันนะคือหน้ามันแบบ หน้ามันเอ๋อ มันเก๋อมันเหลอ โอ้โห อย่างต่อไปนั้นเราจะเห็นกับ เขาเรียกว่าอะไร เนี่ยมันอะไรไม่รู้ดำๆเนี่ย ไม่รู้ว่า G-Man หรือพวกเหล่า Skibidi Toilet มันเคยจะมาสู้ตรงนี้หรือยัง ไม่รู้มันเป็นพื้นลอยหรือว่ามันคืออะไรนะทุกคน แล้วก็มีอยู่ตัวเดียวที่มันไม่มอง G-Man นะ ก็คือไอ้ตัวนี้เลย มันหันหน้าออกไป แล้วก็เป็น EP แรกด้วยที่มันทะเลาะด้วยกันนะ และเป็นครั้งแรกที่เราเห็นมันคุยด้วยกันนะ แบบคุยด้วยกันต่อหน้าต่อตาเลยนะ ถ้าย้อนกลับไปตอนที่ 17อะ17ใช่ไหม ถ้าย้อนกลับไปในตอนที่ 17 จริงๆมันก็เคยคุยกันแล้วล่ะ แบบนี้ แต่มันไม่ได้คุยแบบอีกฝ่ายหนึ่งมันไม่ได้คุยต่อไง คือเวลาเราคุยกับเพื่อนเราบอกว่าเออสวัสดีเพื่อนใช่ไหมแล้วเพื่อนก็ตอบแบบว่าสวัสดีแต่ในก็เหมือนกับตอนที่17อ่ะ เขาบอกว่า แต่เขาก็ไม่ตอบ นะ
แจกโค้ดลดเพิ่ม 50%
โอ้ โคตรมาก หกมา เรามาดูกันอีกสักรอบ เผื่อมีอะไร เนี่ยดูด็อกเตอร์แล้วตามันก็แดงด้วยนะเดี๋ยวก่อนนะตอนแรกมันตาสีอะไรอะ ต้องกลับไปดูในตอนที่30อะ ว่าตามันสีอะไรอะ เฮ้ยตอนนั้นตามันยังปกติอยู่เลย เนี่ยดู ตามันยังปกติอยู่เลย เฮ้ย แล้วตามันไปอัปเกรดมาจากไหนอะ เนาะ เนาะทุกคน ขอ ตอนนี้59แป๊บหนึ่งนะเพราะว่า59ตอนนั้นเรายังไม่ได้วิเคราะห์เรื่องนี้เพราะว่า ตอนนั้นวิดีโอ short ยังไม่มานะตอนนี้59ขอ59แป๊บเดียวถึงตอนนี้มัน60แล้วแต่ ขอวิเคราะห์ตอนที่59ในตอนที่59คือ แบบนี้ จะบอกให้ฟังก็คือ59ในวิดีโอธรรมดามันเป็นตื้อตื้อตื้อ ตื้อตื้อแต่59ในวิดีโอ short มันจะเป็นเพลง Never Never ใช่ไหม ไม่ได้ เรียกว่า Never Let You Down ใช่ไหม น่าจะใช่นะ มาเราลองมาฟังกันว่าใช่ไหม Never Let You Down เออดาวฉันเขียนผิดนิดนะ
มันเป็นไปได้เหรอที่จะทำเงินได้ง่ายๆแบบนี้เชิญ รุ่นใหญ่ดื่มสูตรที่ดีที่
โอ้ย
I was cold alone.
ไม่ใช่เพลงนี้ แต่มันสักอย่างหนึ่งอะนะทุกคนมันเป็นสักอย่างหนึ่งอะ ชื่อเพลงว่าอะไรอะ เดี๋ยวก่อนตอนแรกเราจำได้อะเราลืมไปแล้วอะ เราลืมไปแล้วโอ้โห my god ทุกคน แต่ยอดนิยมก็เป็นตอนที่17อยู่ดีที่มันจะคุยด้วยกัน ตูช แล้วฉากนี้นะ ถ้าสังเกตดีมาก ดีแบบสายตาดี เราจะเจอ ว่า เราจะเจอคอปเตอร์สปีกเกอร์นะทุกคน แช่ เราจะเจอคอปเตอร์สปิเกอร์แล้วก็สปิเกอร์แมน ไม่ลัดสปิเกอร์แมน นะทุกคน และในตอนนี้ไม่ค่อยมีอะไรก็ ขอจบเป็นเพียงเท่านี้แล้วก็จะมี เฮลิคอปเตอร์ของ Cameraman อยู่2อันนะ ขอจบลงไปได้แค่นี้ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย เงี้ยว จบบุยบุย